สวัสดีครับ มะดันบวดระเบิดโบด
บ้านรถตู้ VIP ครับ
ครับเมนูวันนี้ก็ ไก่อบปิ๊บนะครับนี่เราจะใช้เป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน บ้านไข่บะหัว <laughs> ไม่รู้บ้านใครนะครับ โอเคครับไปดูวิธีทำและส่วนผสมวิธีการหมักกันเลยนะครับไป
ก็ไปเลยแม่
ไปบ่ไปเลยแม่มันก็ย่างน้ำมาเลยแม่
โอ้ยมึงนี้
อันนี้คือห้องครัวบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ครับมาครับอันดับแรกเราก็ต้องมาเตรียมกระเทียมก่อนนะครับกระเทียมทุบกระเทียม โอเคทุบกระเทียมนะครับ ทุบกระเทียมเสร็จแล้วกัน น้ำปลา มึงอยู่ไหน
จะเอานม
น้ำปลามึงซีเลยยังน้ำตาล นี่นะครับใส่
จะเอานม
น้ำปลาน้ำปลานะครับ
ถ่ายดี
เค็มซะเนาะ
ๆนมอยู่ไหน
บ่เค็มบ่เค็ม ผงชูรสนะครับผงชูรส นัวนัวนัวแซ่บนัว
เหนียว
แซ่บนัว
เหนียว นี่ทำไมมันแข็งจังเลย
นัวนัวนัวหนังนัวหนัง
ไม่เอา
รสดีนะครับใส่รสดีนะครับ ไม่อะไรนะ
ทอดหอย
ไม่มันไม่
ไม่
อันนี้นะ
ข้างในนะ มันจะได้
อ๋อ
นี่อันนี้คือโกโก้เครื่องความเยอะ
นี่นะครับนวดไป ไม่รู้มันจะเค็มหรือเปล่านะครับแล้วเราก็นวดนวดนวดหมักไป วัน ข้างในนี้นะครับในนี้นะครับเราก็จะใส่ กระเทียมนี้นะครับเกาะเข้าไป ใส่กระเทียมเกาะเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยด้วยครับเพื่อมันจะ ให้มันเจ้มจ้นจังในนะครับเจ้มจ้นนะครับ
2 ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ โอเค เราก็จะ จบคนมันด้วยนะครับ เย่เย่เย่นะครับเราก็ อย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็คือหมักมันครับอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคครับหมักเรียบร้อยทิ้งไว้ประมาณ30นาทีครับแล้วก็จะไปเตรียมเตาไฟเตรียมปิ๊บอบกันนะครับ ไป คัดละแม่ไปแล้ว ถ่ายเจ้าของเลย
ทำไมไม่พ่นไฟวะ เอาพ่นไฟแล้วเอาเนี่ย ติดแล้ว
เอาละครับถึงขั้นตอนอบปิ๊บแล้วนะครับนี่ เรากระดังไฟและใส่เตาแล้วครับมีอันนี้ลองขึ้นมาครับเราก็จะเอา ถาดนี่แก้วนี่นะครับนี่ใส่น้ำนะครับใส่น้ำไปวางไปตรงเตาไฟเรา ครับคือบอกให้มันร้อนนะครับแล้วเราก็จะนำขวด นี่ครับขวดยังก็ได้ครับ
น้ำขาวหรือน้ำเปล่าเพื่อน
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า น้ำเปล่าแล้วใส่น้ำกันมันแตกนะครับก็วางลงไปตรงกลางนะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้ต้องใส่น้ำด้วยนะครับ ปึ๊บทำอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไก่เรามาครับ นี่นะครับไก่เราที่หมักไว้แล้วครับ เราก็จะ
โรงเรียนไม่เอา กินแล้วก็กินไม่หมด
เอาไก่เรานะครับสุบลงไปตรงนี้นะครับสุบใส่ขวด ปั๊บ โอ้ มาสูงโพดวันนี้ ดูเหมือนว่าจะสูงเกิน อย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับแล้วก็น้ำหมักที่เหลือนี่นะครับเราก็จะราดใส่ตัวไก่ไปเลยครับ ครับ มากระคาบนะครับอาจจะได้ยินเสียงเด็กนอกให้นะครับมันแอล ให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็จะเอา ปิ๊บสุบลงไปเลยโอ้มันสีสูงโพดมาเลย เราก็จะลองสุบปิ๊บดูนะครับ
มันต้องเอาขวด มันต้องเอาขวดเหล้าขาวเลย พอดีพอดี ชวนมาเก่ง
ชนนะครับมันสูงเกินนะครับเราจะ หยั่นมันลงเน้นมันลงไปอีก โอ้เย่ โอเคประมาณนี้นะครับได้ทรงและจัดทรงให้สวยนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็จะสุบปิ๊บลงไปเลยนะครับ โกบปิ๊บครับโกบสุบไปแล้วครับสุบกะให้ดีนะครับกะให้ดี ให้อย่าให้มันติดผนังปิ๊บมากนะครับ โอเคครับ อบไว้30นาทีตอนนี้ทุ่ม 20นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกทีนึง ไปครับ เอาแล้วครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับเวลาก็เลยผ่านมานานแล้วตอนนั้นเราใส่ไป ทุ่ม 20นะครับ ตอนนี้ สองทุ่ม 47แล้วครับเลยมานานมากแล้วนะครับเราก็ตื่มถ่านไป2รอบนะครับ คือมันไม่สุกนะ เราก็ต้อง ตื่มถ่านไป2รอบโอเคได้ที่ผมคิดว่าน่าจะได้นั่นแหละครับเราจะมาลุ้นกันมาเปิดกันได้ไม่ได้ไม่กินได้ไม่กินได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วครับ มาครับเอาแล้วนะ ตืดตืดตืดโอ้ ได้บ่โนได้บ่โนได้บ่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 
ว้าว โอ้ย
เป็นไงครับไก่บ้าน อบปิ๊บ
สุดยอดสุดยอด
แต่ไก่เนี่ยจักบ้านไหมแต่อันนี้บ้านบักบาสบ้านเสียบาสนะ
ไม่รู้ไก่มาจากไหน
ไก่มา
ไม่ รู้
เอาไก่บ้านแล้วง้อบ้านใครล่ะ
ไก่บ้านไม่รู้บ้านใคร
ไม่รู้บ้านใครครับผมไม่ใช่บ้านผมครับบ้านผมไม่ได้เลี้ยงไก่ครับ ชมไก่กันเลยครับ ไก่สุกแล้วน้ำสต๊อกได้แล้วน้ำจิ้มได้แล้วเดี๋ยวเราไปสับกินกันครับ
อ่ะ จิบน้ำเย็นๆมันร้อนไก่มันร้อน โอเค
ไป
มึงรอกินไก่กูเมาเลย
มาหมดขวดนะครับ
โอเค
อ่อนจริงๆ
เราจะคุณแชมป์ครับ
ให้อาจารย์สอนไหม
คุณแชมป์จับขวดให้หน่อย เราก็ นี่เด็ดผักติ้วมา จับอย่างนี้นะครับ โอ้อะไรจะปานนี้อะไรจะ ชุ่มฉ่ำปานนี้ครับพี่น้องครับ
คนดูตั้ง24แล้วของพี่
โอ้โหแบบ
อันนี้มาจากไหนนี่พี่
สุดยอดสุดยอดครับ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับ ไก่อบปิ๊บ มะดันบวดระเบิดโบด สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ลูกสาว
ไปเดี๋ยวไปให้ทีมงานแฟนคลับของเราชิมกัน
คืนที่เก็บให้พ่อเพราะแต่ก่อนลูกสาวใช้
ปีกในนะครับมา
ใช่ด้วยมันคือก็ คือได้นึงอะแต่หามัน
แบบ น้ำสต๊อกมันกับเนื้อไก่ที่หมัก แซ่บ เค็ม นัวมัน ไก่เหนียว ไก่ไผ่วะ
ไม่รู้
เนี่ยอ่ะ ไก่เหนียวมาก สงสัยจะเป็นไก่เท่า
บ้าไก่หนุ่มอยู่แต่ว่า
เฮ้ยเท่าไหม
ไม่เท่าไหร่แบบไก่สาวเนี่ยที่ให้เรามาทำ
เสียแชมป์เอาเลยครับ
ฮะ อะไรนะ ไม่รู้อะไรนี่ ใส่แก้วด้วย
จิ้มแจ่ว
อ้าว
จิ้มแจ่วโอ้โห
พอยัง
ลุย
เฮ้ยแซ่บ นัมเบอร์วันแซ่บ แซ่บไปเลย ชีวิตดีๆที่ดวงตัวสกลนครวาซา แซ่บ บ้านควายสกลเด้อ
บ่าวสกลเด้อจาน วาซานคือมันว้าวละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครกดไลค์กดติดตามกดอะไรแล้วก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดสาขานะครับ
อย่าลืมสับตะไคร้ด้วยนะครับ กับข่า
ขิง
ขิง
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
เพื่อจะเป็นเครื่องต้มยำ ใครอยากให้เราทำอะไร
ใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ข้างล่างครับเดี๋ยวทีมทางช่องเราจัดให้
โอเค บ๊ายบาย